ตอนที่ไปโรงพยาบาลคุณหมอก็สั่งแอดมิทในห้อง ไอ ซี ยู เลยค่ะ
ตอนนั้นกำลังยืนเครื่องนะคะ อยู่ที่เคาน์เตอร์ ลูกค้าก็เดินเซเข้ามา ขอความช่วยเหลือว่าให้โทรเบอร์ฉุกเฉินให้หน่อย เขารู้สึกไม่ดีเขาเป็นโรคหัวใจ ณ ตอนนั้นคือเราจับหัวใจเขาคือมันเต้นเร็วมาก อารมณ์ตอนนั้นคือต้องช่วยอะค่ะ คือต้องช่วยอย่างเดียวเลย พยายามคุยกับเขาตลอดเวลาให้เขามีสติตลอด เพราะว่าลูกค้าเขาพูดตลอดเวลาเลยว่าถ้าผมหลับไปคือช่วยปั๊มหัวใจผมด้วยนะ เพราะว่าโรคผมคือหลับแล้วหลับไปเลย คือลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาในร้านเราเนี่ยเปรียบเสมือนญาติเราคนหนึ่งเหมือนถ้าเกิดอะไรขึ้น คืออยากให้เขาปลอดภัยอะไม่ว่าจะเคสไหนก็แล้วแต่
วันนั้นผมส่งของ Delivery ครับ แล้วจังหวะนั้นก็มีรถกระบะขับมาฮะไฟมันลุกทางด้านหน้า เขาลงรถมาแล้วเขาก็เปิดฝากระโปรงรถไฟก็ลุกตาม สติเกือบหลุดนะก็เลยตั้งสติได้ก็วิ่งเข้าไปเอาถังดับเพลิงมาดับให้ลูกค้า ถ้าตอนนั้นไม่ได้ช่วยคนรอบข้างทั้งค้าเซเว่นแล้วก็บ้านเรือนใกล้เคียงอะไรแบบนี้ น่าจะเกิดความเสียหายหรือไม่ก็เกิดการเสียชีวิต ก็รู้สึกประทับใจครับที่ได้ช่วยเหลือครับ
ตอนนั้นก็กำลังจะปิดผัดค่ะ แล้วก็ลูกค้าได้เข้ามาบอกว่าหน้าเซเว่นไฟไหม้ค่ะ ก็เลยบอกน้องให้ช่วยกันออกไปดูอะค่ะ
พอเราตั้งสติได้ก็ไปฉีดให้มันดับ
เซเว่นมาบอกไฟไหม้ไฟไหม้ตกใจว่าไฟไหม้อะไรผ้ายางที่อยู่หน้าบ้านอ่ะมันจะเป็นไฟหยดมาใส่แล้วมันก็พากันลุกถ้ามันไหม้มันก็ไหม้ไปตามสายหมดเลย นี่เขาก็หวังดีเขาก็มาบอกยังไงก็ได้เซเว่นจริงๆ
ถ้าลูกค้าต้องการความช่วยเหลือเราก็สามารถช่วยลูกค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน
เหตุการณ์วันนั้นมันก็ได้ยินเสียงดังขึ้นประมาณ สองสาม รอบได้คิดว่าใครปาประทัดแต่ว่ามันไม่ใช่
ได้ยินว่ามีผู้บาดเจ็บก็เลยให้น้องโทรเรียกรถฉุกเฉิน
หนูก็เลยช่วยทำการ ซี พี อาร์ ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น ถ้าเราช่วยเหลืออะไรใครได้หนูคิดว่าก็ต้องช่วย
สุดยอดครับน้องพนักงานเซเว่นอำนวยความสะดวกรถฉุกเฉินกรณี
ก็ได้สังเกตเห็นชายหนุ่มกำลังใช้ถังดับเพลิงฉีดไปที่เพลิง
เพราะจังหวะที่รถค่อยๆจมลงไปในน้ำนั้น จู่ๆก็มีฮีโร่คนหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์
เซเว่นช่วยเหลือคนทำ ซี พี อาร์ และก็
เอะใจหรือว่าคุณยายเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะอายุเขาก็ค่อนข้างเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
การทำความดีมันเป็นจิตสำนึกมากกว่าค่ะถ้าเกิดว่าเห็นก็ต้องช่วยแค่นั้นเอง
มันก็เป็นความรู้สึกของเราด้วยที่ต้องช่วยเหลือคน
หรือว่ามันสัญชาตญาณของตัวเราหนูรู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าได้ลองพยายามช่วยถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำถ้าเราจะเริ่มต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน
ค่ะยังไงก็ขอบคุณทางเซเว่นด้วยถ้าวันนั้นไม่ได้ทางเซเว่นก็น่าจะแย่อยู่อำนวยความสะดวกดีมากเขาดูแลดีเหมือนแบบว่าเป็นพี่ชายกับน้องสาว